มันยังดิ้นอยู่เลยอ่ะ เอาไว้ ยืนยันความมั่นใจน้องครับอันนี้กินได้ใช่ไหม
คือได้
โอ้ยมันดิ้นมันดิ้นน้องดิ้นจนไม่ยอมให้เรากินง่ายๆนะดูดิมันดูดกับจานด้วย สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วช่องแพะแทะโฟมนะครับมันมีร้านร้านหนึ่งที่ผมเคยโดนเล้าหรือเว้ยมันเป็นปลาหมึกกระดุกกระดิกยัดเข้าปากแล้วมันกระดุกกระดิกแต่มันอยู่ตลาดหัวมุมมันไกลพอดีล่าสุดเนี่ยเขามาเปิดอยู่ใกล้บ้านเรานี่เองอุดมสุขอยู่บริเวณโซนอุดมสุข walk ไม่รู้เหมือนกันรสชาติจะเป็นยังไงผมก็ไม่เคยกินเหมือนกันที่ตลาดหัวมุมอ่ะคนโคตรเยอะเลยแน่นมากตอนนี้เห็นว่าพอมาเปิดร้านใหม่คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่รีบไปก่อนที่คนมันจะเยอะรสชาติจะเป็นไงโอเคไปกัน let's go แล้วตอนนี้ก็มาถึงร้านชื่อร้านสดซิงซิงโอ้เมนูเขาง่ายมากเลยมีแค่2แผ่นแต่วันนี้เขาบอกว่าหอยนางรมหมดมีหอยแครงลวกมีหอยหวานเผากุ้งเผาหมึกย่างหอยเชลล์อบเนยเมนูที่อยากจะกินวันนี้น่าจะเป็นหมึกเกาหลีหมึกหอมกุ้งลายเสือแล้วก็กั้งหอยสังโอ้อยากกินทั้งหมดเลย โทษนะครับที่ผมสอบถามในร้านมาครับผมไอตัว
ถ่ายก่อนก็ได้
อูนิมันคือตัวไหนอะครับ
อ่านี่ครับ
อูนิวันนี้มีไหมเอ่ย
มีครับผม
สั่งเลยนะ
ได้ครับ
อันนี้มานี่คือต่อตัวใช่ไหมครับ
ต่อตัวครับผม
ต่อตัวงั้นผมเอากั้งไซส์ M ผมไซส์ S แล้วกัน
อ๋อตอนนี้เหลือแต่ไซส์ XL L กับ XL อะครับ
งั้นเอา L เอา L ครับกุ้งลายเสือหมึกเกาหลีหอยสังโอเคงั้นเดี๋ยวผมเอาเท่านี้ก่อนมีอะไรบ้างนะทบทวน
ก็มีหมึกหอมไซส์ L นะครับแล้วก็กุ้งลายเสือไซส์
หมึกหอมไซส์ L
L
ครับผม
แล้วก็มีหอยสัง
หอยสังครับผมใช่ครับ
ใช่ไหมครับ แล้วก็เกาหลี
อันนี้ 1ครับ แล้วก็
ก้างไซส์ M ใช่ไหมครับ
ครับผมแล้วก็นี้2
แล้วก็อูนิสอง
ก็สั่งไปเรียบร้อยแล้วรสชาติเป็นไงไม่รู้อร่อยไม่อร่อยไม่รู้กินได้หรือเปล่าไม่รู้จะเลี่ยนหรือเปล่าไม่รู้ไม่รู้อะไรเลยมาแบบไม่มีข้อมูลไม่เคยกินอะไรพวกนี้เลย
มาแล้วค่ะ
ครับกินยังไงอะครับ
ราดเลยมันจะอร่อยกว่า อันเนี้ยถ้าลูกค้าไม่อยากราดก็ให้ลูกค้าเอาจิ้มจิ้มอย่างเงี้ย
ยังไงครับ จิ้มนี่เราจิ้มนี่
ราดเลยเหรอ
โอ้ยมันดิ้นมันดิ้นน้องดิ้น น้องดิ้น <laughs> ดิ้นเลยกินอย่างนี้จริงดิ มันดิ้นอะ
เออเออจับตะเกียบดี
มันลื่นอะ เอาจริงนะ อันนี้คืออะไรเมนูปลาหมึกเกาหลี เฮ้ยอร่อยเว้ย อร่อยว่ะมันหวานมากเลยอะจนไม่ยอมให้เรากินง่ายๆนะดูดิมันดูดกับจานด้วย เฮ้ยมันไม่ยอมให้เรากินจริงเว้ย มันดูดอะมันดูดตะเกียบจริงนะ มันดูดปาก ของก็มาครบแล้วก็มีกั้ง ซาซิมิกุ้งลายเสือซาซิมิ หอยสังอันนี้เป็นหมึกหอม อันนี้หมึกเกาหลีกินไปแล้วหน่อยนึงอันนี้ก็อูนิก็ราคาไม่แพงเท่าไหร่แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันรสชาติจะเป็นไงแต่อันนี้อร่อยดีเดี๋ยวขออนุญาตกินหน่อย เขาบอกว่าลูกกระตากินได้แต่ว่าขอทำใจกับหนวดก่อนแล้วกันนะ นี่ก็ยังดิ้นอยู่เลยอะดูดิ อย่างนี้จิ้มซีฟู้ดแล้วกัน ทุกอย่างอาหารทะเลจิ้มซีฟู้ดแล้วเด็ด หวาน นี่หอยสัง น้ำจิ้มซีฟู้ดจัดว่าเด็ดเลย ต่อไปก็กุ้งลายเสือ อันนี้ก็กุ้งลายเสือ ลองกินเปล่าๆแบบไม่จิ้มดูนะ หวานกรุบๆเลยแต่ลองกินแบบจิ้ม น้ำจิ้มซีฟู้ด เดี๋ยวขอกลับมากินหางหน่อยนะ แต่กี้กินหนวดไปแล้วอันนี้ผมว่าจิ้มกับวาซาบิน่าจะอร่อยขอกินกับซีฟู้ดก่อนเราคนไทยกินต้องกินซีฟู้ดกรุบๆสายกั้ง ครั้งแรกนะที่กินกั้งดิบ กั้งสดๆอย่างเงี้ย เฮ้ยกั้งสดอร่อยเลยกั้งสดๆนี่ดีมากเลย มันไม่ค่อยเหลืองเท่าที่อูนิเหมือนที่อูนิที่รู้จักเท่าไหร่ ลองแล้วกัน ไม่ขาว ปกติเป็นคนไม่ชอบกินอูนิเท่าไหร่เลยขอไม่วิจารณ์ มันแบบอร่อยมากหอยสัง ถือว่าดีเลย หมึกมันดูดหมึกมันดูดมันดูดมันดูด อ๋อ มันดูดมันดูดมันดูด ต้องมาลองดูอย่างรู้มันดูดคืออะไร มันไม่ยอมเกาะมันไม่ยอมหนีออกมา มันเกาะอยู่บนเพดานเนี่ยเราเคี้ยวมันไม่ได้ แนะนำว่า ไม่ควรกินหนวดปลาหมึกเยอะๆ มันเกาะอยู่บนเพดานพี่เนี่ย หอยสังกุ้งกั้งดีมากเลยนะ เห็นในตรงปุ่มมันปะ มันมีฤทธิ์เดชอยู่ มันจะดูดเราได้ เดี๋ยวผมจะลองดูให้ดู
หัวกินได้ไหมวะพี่เอ๋ว่า
นี่คือการดูดออกมาเห็นไหมมันจะดูดอย่างเงี้ย แล้วเวลาที่เรากินเข้าไปอ่ะ ในปากเราอ่ะมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย
โอ้พระเจ้าจอร์จ
แล้วความหนึบของมันก็จะประมาณเนี้ย มันหนึบมากเลยนะดูดิ เห็นไหม หลังจากที่ว่ายในโชยุสงบสติอารมณ์แล้วก็ ยังดื้ออยู่นะ และชิ้นส่วนที่สำคัญที่สุดชิ้นส่วนที่เป็นไฮไลท์ที่พนักงานเขาบอกว่ากินได้และอร่อยมากมันคือลูกตา เอาไว้ ยืนยันความมั่นใจน้องครับ อันนี้กินได้ใช่ไหมมันมีเป็นยังไงอ่ะ มันต้องคายอะไรออกมาป่ะกินแล้วหายเลยใช่ป่ะน่ากินได้จริงเหรอ
Oh no!
คือรสชาติมันก็เหมือนปลาหมึกอ่ะพอเรากัดเข้าไปอ่ะน้ำที่มันอยู่ในลูกตามันทั้งหมดอ่ะระเบิดบุกออกมาเลยอ่ะถ้าคนที่แบบว่าชอบกินอะไรที่มันแตกในปากอ่ะน่าจะชอบเหมาะสำหรับคนชอบแตกต่าง <laughs> ชอบอันนี้ที่สุดแล้วชอบกั้ง และสุดท้ายหนึ่งลูกใสๆไม่จิ้ม มันไม่ต้องจิ้มมันในน้ำมันจะเค็มอยู่อยากจะกัดแล้วโชว์มันจะกระจายอ่ะ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละมันก็จะกรุบๆเคี้ยวติดฟันหน่อย ใครที่อยากจะมาเดี๋ยวผมก็ทิ้งลิงก์ร้านไว้ให้ แต่ถ้าใครอยากกินปลาหมึกอย่างที่ผมกิน อยากกินหอยสังอย่างที่ผมกินเป็นพิเศษเลยนะ แนะนำเลยก็โทรมาที่ร้านก่อนหรือไม่แชททางเพจร้านก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวพอมาแล้วก็อาจจะไม่ได้กินของที่อยากกิน เช็คก่อนว่าหมดแล้วหรือยังจองไว้ได้หรือเปล่าเนาะ ลองคุยกับทางร้านดู กินเสร็จแล้วเดี๋ยวจ่ายตังค์ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวเราดูค่าใช้จ่ายอ่ะ หอยสังดีมากเลยอ่ะได้เยอะมากเลย
ครับทุกอย่างที่เราเสิร์ฟเป็นหนึ่งตัวทั้งหมดครับไม่มีการตัดแบ่งครับ
ไปเร็ว